ปั๊มมีกี่ตัวพี่
สองตัวครับ
ซ้ายขวา2ตัวมีถังลมอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเห็นถุงลมการออกแบบถุงลมใหม่จริงๆไอ้ถุงลมเนี่ยมันใช้กับรถแดก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วใช้ไว้ช่วยเบรกอันนี้เป็นเบรกอะไรพี่
ใช่ เป็นเบรก 5 UZ ครับ
อันนี้เป็น 5U นะครับแล้วข้างหลังอ่ะ
หน้าหลังเลย เหมือนกันครับ 5 UZ เหมือนกัน
อ๋อก็คือเป็นของตัวชุด 5U เลยคันนี้เป็น 1.9 โบคู่ด้วยแล้วเพลาลอยพี่ถ้าเกิดว่าเวลาเราทำมาแล้วเนี่ยมันยังบรรทุกได้เหรอ
ใช่
สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Gofza
ครับ
นะครับก็หลายๆคนที่แบบว่าติดตามสายรถซิ่งรถแต่งนะครับก็จะรู้จักเพจ Gofza กันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ใช่
จริงๆก๊อฟก็คือแบบเป็นตากล้อง
ใช่ก็ถ้าใครเคยเห็นผลงานก็จะเห็นแบบ เป็นถ่ายรถเน้นพวกกระบะนะครับ
เน้นกระบะแล้วก็พอดีว่าตอนนี้เนี่ยคือก๊อฟอะมาอยู่กับเราแล้วเราซื้อตัวเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
นะครับ ก๊อฟก็เลยพาเรามาสายรถกระบะซิ่งแล้วก็มาโซนชลบุรีด้วย
ใช่
นะครับเพราะจริงๆโซนชลบุรีก็คือแบบเป็นถิ่นก๊อฟเลย
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครนะที่อยากที่จะให้ก๊อฟไปถ่ายแล้วมาลงในช่องเราเพราะต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยบางทีแบบอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาเยอะ
ใช่
และอาจจะไปได้ไม่ครบทุกที่ทุกอู่อะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครที่เป็นสายซิ่งนะครับแล้วอยากที่จะลงช่องเรานะครับตอนนี้มีทางเลือกแล้วก็คือสามารถทักมาหาเราได้แล้วก็ให้ก๊อฟอะไปถ่ายได้ไปดูผลงานได้จริงก๊อฟ present คล้ายๆผมเลยเวลาไปถ่ายรถแต่งเวลาไปถ่ายอู่ต่างๆเนี่ยก็คือสามารถเจาะลึกรายละเอียดได้เหมือนกันเพราะว่าก๊อฟก็เล่นรถกระบะอยู่แล้วเหมือนกัน
ใช่
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปถ่ายกันอยู่ในอู่ตรงนี้ตอนนี้เราไปถึงอู่แล้ว
ใช่
อู่เขาชื่ออู่อะไร
อาร์ตการยางเกาะโพครับ
อาร์ตการยางเกาะโพซึ่งจริงๆก๊อฟเคยมาถ่ายเขาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ก็
นะครับ
ถ้าเป็นสายกระบะซิ่งแบบโหลดเตี้ยๆอะไรเงี้ยก็ ทางนี้ก็จะมีเยอะ
แล้ววันนี้พอเรามาถึงกันต้องบอกเลยนะว่าข้างในเนี่ยลูกค้าคือเต็มทุกหอย
ใช่
นะครับแล้วก็มีรถที่กำลังจะเข้ามาด้วย
ใช่
วันนี้มีรถเจ๋งๆที่แบบว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องของการ โหลดแบบใช้ถุงลม
ใช่
นะครับโอเค
ก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่เขามีจุดขายอะไรบ้างนะครับพี่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะ present ให้ก่อนเดี๋ยวก๊อฟจะเป็นตากล้องให้เราแต่เดี๋ยวถ้าเกิดอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะให้เรามาถ่ายแล้วให้ก๊อฟมา present เนี่ยแล้วให้ก๊อฟมา present ได้เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะส่งก๊อฟมาเป็นตัวแทนแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าณที่นี้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแบบพวกเรื่องค่าเดินทางอะไรอย่างนี้ support เราหน่อยนะครับก็เดี๋ยวยังไงส่งก๊อฟมาได้ใครอยากให้ก๊อฟมาถ่ายทักมาได้นะครับแต่ถ้าใครอยากให้ผมมาถ่ายอันนี้อาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนใส่รองเท้าก่อน
ได้ ใช่ ใช่
ปกติชอบใส่รองเท้าแตะไงทีนี้พอเวลาจะถ่ายเดี๋ยวโดนด่าอีกต้องใส่รองเท้าก่อน
เย้พี่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเจ้าของอู่กันนะครับไปดูกันว่าวันนี้มีรถคันไหนเจ๋งๆบ้างนะครับโอเคไปครับ
ได้ ครับ
แล้วตอนนี้ครับรถคันที่เราจะถ่ายก็มาแล้วนะครับวันนี้หลักๆเลยมีรถ2คันนะครับต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเราห่างหายจากสายซิ่งกันไปนานมากเพราะช่วงนี้ก็จะไปรีวิวรถรีวิวยางอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับพี่อาร์ตกันนะครับว่าทำไมลูกค้าถึงเยอะขนาดนี้แล้วก็รถแต่ละคัน step เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไปเจอกับพี่อาร์ตกันไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเจ้าของร้านอาร์การยางนะครับ
นะครับอันนี้คือพี่อาร์ตเองเลย
ใช่ครับ
นะครับต้องถามก่อนว่าก่อนหน้าที่จะมาทำช่วงล่าง step แบบนี้แล้วลูกค้าเยอะขนาดนี้ก่อนอื่นเราทำอะไรมาครับ
ก็ขายยางสลิกครับแกะยางสลิกขายครับ
แกะยางสลิกขาย
ใช่ครับ
จริงๆเราเห็นว่ากลุ่มนี้จริงๆมันไม่เยอะไม่ใช่เหรอพี่แบบคนใช้ไม่เยอะ
ก็ เมื่อก่อนสมัยก่อนที่มันมีหลังถนนไง
ครับ
ใช่มันก็จะมีพวกรถซิ่งพวกอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ใช่ก็เลยเลิกแล้วก็มาขายล้อยาง
ครับก็เริ่มต้นด้วยการขายล้อยาง
ใช่ ใช่ครับเริ่มแค่ล้อ10 จุดเองพี่ใช่ครับเริ่มแค่10 จุดเอง
นานยัง
ประมาณ3 ปี
3 ปีเริ่มต้นด้วยมีล้อแค่10
ใช่ครับ
ชุด
ใช่ครับ
ขายตรงนี้เลยป่ะเริ่มต้นทีแรก
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
อ๋อแล้วพื้นที่มันก็ใหญ่อย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ที่แรกเป็นอันนี้หมดเลยครับเป็นดินหมดเลย
นี่เรามาทำเองมาถมเองทำเองหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่
3 ปี
3ปี
แล้ววันนี้คือเราเดินมาเนี่ยคือลูกค้าเต็มทุกพอยต์เลยนะ อันนี้ต้องนัดป่ะครับต้องนัดเวลาป่ะ
ถ้าเป็นถุงลมก็นัดแต่ว่าถ้าวอลคาซีพวกอะไรเงี้ยทั่วไปมาได้เลยครับไม่ต้องนัด
อ๋อนะครับก็ไม่ธรรมดานะ3 ปีคนรู้จักเยอะขนาดนี้แล้วเห็นได้ข่าวตะกี้นั่งรถมาก๊อฟบอกมาตลอดทางว่าความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงเห็นบอกว่ามีลูกค้าจากมาเลเซียขับรถมาทำที่เราเยอะ
มีครับ ใช่ครับมีครับ
เยอะนี่คือแบบยังไงครับหลายคันไหม
ก็ ถ้ามาทำเยอะก็จะมีประมาณ 4-5 คันนะครับ
ที่มาทำไปแล้ว
ใช่ครับก็พวกวอลคาซีล้อยางแล้วก็มีถุงลมด้วย
ครับเขาขับมาเลยเหรอ
ขับมาเลยครับไปกับอัน2-4 พันโลหรืออะไรเนี่ยแหละไป
ใช่
ไกลมาก
ผมไปมาแล้ว เราไปจากสมุทรปราการเนี่ยไปถึงมาเลเซียถึงเราไปถึงยะโฮบโรไปกลับรถ 4,000 โล
ใช่
แล้วเขามาถึงชลบุรีนะ โอ้ยสุดยอดเขายอมมา
ไกลมาก ใช่
แล้วเขารู้จักเราได้ไง
ก็เหมือนในเพจนะครับแล้วติดตามอะไรเงี้ยครับที่แรกมีคนแรกมาแล้วเขาก็กลับไปบอกต่ออย่างนี้ก็พาพวกมาเลย
ครับ อ๋อแสดงว่าเราต้องมีอะไรที่เป็นแบบจุดพิเศษแล้วล่ะที่เขาแบบมาทำแล้วต้องชอบนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากคันแรกก่อนคันแรกเนี่ยคันนี้เป็น All New นะครับหน้านี่จะเป็นตัว 1.9 ใช่ไหมน่าจะปี 2018 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ประมาณนั้นพี่ 2005คันนี้
นะครับ ครับคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ช่วงที่ผมใช่ไหมครับที่ผมก็จะมีล้อยาง
ครับ
แล้วก็เบรกแล้วก็ช่วงล่างถุงลมแปลงดุมวัคซีนอะไรครบหมดเลย
โอ้ แสดงว่าไอ้ช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยเราเป็นคนเซ็ตอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับล้อนี่เป็นล้ออะไรพี่
ล้อ V3 D2 ครับ
D2 V3
ใช่ครับ
เบรกเป็นเบรกอะไร
18Z ครับ
18Z
6 pot
นี่เหมือนยังไม่ได้ใช้เลยนะ
เพิ่งเสร็จเลยครับคันนี้เพิ่งเสร็จเลย
อ๋อเพิ่งเสร็จเลย นะครับแล้วข้างหน้าอันนี้มีถุงลมปะ
มีครับมีถุงลม
มีถุงลมด้วย
หน้า
นี่ รีโมทอยู่นี่เอาขึ้นเอาลงได้เลยถุงลม หุยแล้วมันนิ่มมันไวมากเลยอ่ะ
วาล์วใหญ่ครับก็ไวค่อนข้างจะไวหน่อย
อ๋อนี่อันนี้คือเป็นวาล์วใหญ่อันนี้เป็นกี่วาล์วอะไรยังไงพี่
ประมาณ ตัวนี้เป็น4วาล์วครับ4วาล์วใหญ่4หุน
สี่วาล์วสี่หุนก็จะเร็ว
ใช่ครับก็จะค่อนข้างเร็วหน่อย
แล้วข้างหน้าเนี่ยเราต้องทำอะไรกับซุ้มมันไหมครับให้มันกองลงไปได้ขนาดนี้
ก็จะมีตัดตรง กระดอกปีกนกครับ
ครับ
ต้องตัดช่วงนั้นก็ไม่มีอะไรซุ้มเดิมๆเลยครับประมาณนี้
แล้วปีกนกอะไรต่างๆก็คือใช้ของเดิม
ใช้ของเดิมครับก็จะให้แบบ แทนของเดิมก็คือว่าให้มันติดตั้งง่ายแล้วก็เวลาลูกค้าถอดออกมันจะได้ไม่มีอะไรเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเฮ้ยอันนี้คือดีนะแล้วพอมันลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยกองลงสุดล้อแบบไม่เยอะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ก็อันนี้ลูกค้าไปตั้งศูนย์มาก็สมมติว่าเขา เวลาขับเขาจะขับตรงนี้
ครับ
ก็ให้ปรับตรงนี้แล้วก็ไปตั้งศูนย์เลยเวลาลงล้อมก็จะ ล้มน้อย
อ๋อแต่พอเวลาขับอะศูนย์ไม่จะตรง
ใช่ประมาณนั้น ใช่ครับ
เราก็เมมไว้ว่าเราจะขับเมมไหน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตะกี้เห็นก๊อฟบอกมาเหมือนกันว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีเทคโนโลยีใหม่ก็คือว่าเราสามารถกดเป็น memory ได้
ใช่ครับ
ปกติเนี่ยเราขึ้นลงเนี่ยเราต้องกะว่าเราจะเอากี่ปอนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ว่าจะความสูงเท่าไหร่ต้องดูเกแต่ตอนนี้คือเหมือนเราสามารถเมมได้เลย
ใช่ครับมี
ว่าสมมติขับธรรมดาเมม 1โหลดเมม2อะไรอย่างงี้
ใช่ ก็คือสตาร์ทรถแล้วเขาก็ปรับให้เองเลย ใช่แล้วเวลาดับรถปุ๊บเขาก็ ปล่อยลมให้หมดเลย
รถมันก็จะกองไป
ใช่ครับเราตั้งได้บางคนไม่อยากก็ไม่ต้องเราสามารถตั้งได้แล้วแต่เรา
ครับ เฮ้ยอันนี้คือดีนะเพราะว่าบางคนน่ะสมมติบอกว่าวันนี้จะขับรถเร็ว
ใช่ครับ
อยากที่จะแบบให้มันสูงเยอะๆก็กดเมม5ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆสมมติเราขับอันไหนประจำเนี่ยสตาร์ทรถเรากดเมม3ไว้มันก็จะกลับมา3เองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อันนี้แพงไหมแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
ไม่แพงครับติดตั้งอยู่ 45,000 ครับ
45,000อันนี้คือรวมถุงลมรวมอะไรหมดแล้ว
ใช่ครับรวมมาเลย
แต่ถ้าเป็นปกติที่แบบไม่มีเมมเป็นแบบธรรมดา
ก็ 28,900 ครับเป็น4วาล์วเกียร์ดิจิตอล
ครับ
4วาล์วก็ 28,900 เริ่มต้น
อันนี้คือ4ล้อเลยถูกปะถุงลม4ล้อ
คู่หลังครับ
คู่หลังนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นชุดเต็มอย่างเงี้ยถ้าเป็น4ล้อเลยอันนี้จะจบอยู่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็ ถุงลมหน้า 15,000 อันนี้ข้างหลังเขาเป็นที่เสื้อเพาก็ 35,000 ครับ ใช่
นะครับนี่คือสวยมากให้ดูข้างหลัง ข้างหลังนี่คือแบบว่ากองแบบจนสุดเลยโอ้โหลงได้อีก แล้วดูดิอันนี้คือการจัดทรงที่ดีนะปกติเราจะเห็นรถเก๋งเขาทำกันก็คือ สังเกตตัวขอบซุ้มเนี่ยมันต้องอยู่แค่ล้อพอดีแล้วเนี่ยคือแบบพอดีมาก นี่มันเบียดปะ
ไม่โดนครับปล่อยลมขี่ได้เลย ไม่โดน
ตอนนี้ขี่ได้นะ
ขี่ได้ครับถ้าจะตีมันจะติดพื้นอยู่แล้ว แต่ว่ายางไม่โดนซุ้มแน่นอน
คือ เฮ้ยดูการออกแบบพี่ก็คือตอนนี้นิ้วสอดเข้าไปไม่ได้นะ น่าจะเป็นได้แต่แค่กระดาษ
ใช่ครับ
แต่วิ่งได้ล้อสามารถหมุนได้แล้วก็ตัวชัสซี ไม่ติดพื้นนะครับ อันนี้คือต้องแก้ตรงหูแหนบ
ใช่ครับย้ายหูแหนบขึ้นไป
ต้องย้ายหูแหนบ
ใช่
นะครับอันนี้ก็ต้องเว้าชัสซีถูกไหม
วาล์วครับวาล์วเยอะเลยแหละแต่ก็คือว่า
อันนี้ต้องเว้าชัสซี
มันวาล์วเยอะเยอะมากก็ไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่ายางด้านนี้ครับมันจะติดซุ้มด้านบนอยู่แล้วครับ ใช่
อ๋อนี่ไง
ใช่มันติดซุ้มข้างบนแล้ว
ประเด็นเลยถ้าเราดูจากทางด้านนี้เราจะเห็นว่า เดิม
เดิมครับ
เนี่ยยางมันจะติด ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะติดช่วงนี้ครับ
คือปกติแล้วอ่ะอันเนี้ยมันเป็นความพิเศษตรงจุดหนึ่งตรงที่ว่า ผมก็ไม่เคยเห็นปกติเราเห็นรถที่มีถุงลมเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องเอาระบบต่างๆเนี่ยมาอยู่บนนี้ ถ้าเกิดว่ากองขนาดนี้อาจจะต้องมีการทำตรงนี้ใหม่
ใช่ครับ
มีการทำตรงกลางใหม่เพื่อให้แบบว่าหลบตัวเพลาถูกไหม
ใช่ครับ
แต่เราไม่ต้องทำเลย
ไม่ต้องครับมันก็จะนูนออกมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมี
อ๋ออันนี้มีรอยนูนอยู่อ๋อเปิดดูได้ป่ะครับ
ใช่ครับ นูนเยอะอยู่นะพี่ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อประมาณนึง
ใช่อยู่ที่เจ้าของรถรับได้ไหมว่ามันยอมเตี้ยเขาต้องรับให้ได้หรือไม่เขาก็ต้องไปตัดแล้วก็พออันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ครับ ขึ้นรูปขึ้นมา เฮ้ยแต่อันนี้ก็ถือว่าเนียนมากนะทีแรกอ่ะผมมาถึงผมถามก่อนเลยคันนี้ถุงลมหรือสดเขามองไม่เห็นอุปกรณ์เลย
จะซ่อนอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ
เฮ้ยคือมันเตี้ยมากจริงแล้วก็มันซ่อนหมดเลยขอดูได้ไหมพี่ข้างล่างวางยังไง มันดีตรงนี้เลย <laughs> กดขึ้นได้เลย แล้วไวมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มมีกี่ตัวพี่
ใช่ครับ สองตัวครับ
ซ้ายขวา2ตัวมีถังลมอยู่ตรงกลาง
ใช่ ใช่ทางร่มสองใบ
นะครับถังลม2ใบแล้วก็จะเห็นถุงลมการออกแบบถุงลมใหม่ อุ้ยแล้วคือมันมองจากด้านหลังเข้าไปเนี่ย ที่ทำตำแหน่งไว้ต่างๆเนี่ยมันสวยมากเลยนะ
ก็พยายามให้มันเท่ากันที่สุดนะครับ
คืออันนี้เราเป็นคนออกแบบเองว่าจะต้องออกแบบให้มันอยู่หน้าตาแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ ใช่
นี่คือขับตามสวยมากอะดูดิ ใช้เวลาเรียนรู้นานไหมครับกว่าที่จะแบบว่ามาทำจนมันลงตัวได้มันนิ่มมันใช้งานได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งผม
ลองผิดลองถูกอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ผมเริ่มจากรถผมเองก่อนเลยปีหนึ่งมาทีแรก ก็มันใครว่านิ่มเอาถุงลมมาใส่ครับถ้าไล่ไม่จบไม่นิ่มนะรถแหนบสดๆนิ่มกว่าเยอะเลยกับแหนบนะครับที่ไม่ใช่แบบว่า มันมีแหนบเข้ามาร่วมด้วยครับมันค่อนข้างจะละเอียดมาก
ครับ
ใช่
นี่ซึ่งแล้วอย่างอันเนี้ย ที่มีการเปลี่ยนเราเอาอุปกรณ์ไปไว้ด้านใต้เนี่ย
ครับ
เราเป็นคนคิดตั้งแต่แรกเลยป่ะ
ใช่ครับ
เพราะคนอื่นอ่ะเท่าที่เราเห็นมาคืออุปกรณ์อ่ะมันต้องอยู่บนนี้
ใช่
แล้วคิดยังไงทำไมถึงย้ายอุปกรณ์ไว้ด้านใต้
ก็คือ เริ่มจากรถผมเองอีกแล้วครับรถผมรถใช้งานครับใช่เอาไว้ทุกยางพวกทุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วไว้ข้างล่างมันก็ไม่มีใครมองหรอกทีนี้เราก็อยากได้สวยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมาค่อยๆเติมตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนิดนึงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ จนมันไม่ต้องมีอะไรอยู่ด้านบนแล้ว
ใช่ครับ
ง่ายๆเลยคือถ้าไว้ด้านบนเนี่ยมันจะเสียพื้นที่
ใช่ครับมันใช้งาน
ของการวางของ
ค่อนข้างจะใช้งานลำบากครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ผมก็ทำได้เพราะผมก็เคยทำไปเหมือนกัน
ครับ ที่วางข้างบนมันง่ายอยู่แล้วไอ้อยู่ข้างล่างน่าจะยากกว่า
ใช่ครับ ใช่มันก็
เพราะเก็บยังไงให้มันหมด
ใช่ครับ
นะครับคันนี้เขาทำกับเราก็คือช่วงล่างทั้งหมด
ใช่
และคันนี้เขามีห้องเครื่องมีอะไรไหมครับ
มีอยู่ครับห้องเครื่อง
มีห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวไปดูกันคันนี้มีห้องเครื่องด้วยให้ดูภายในก็เล็กๆน้อยๆครับคลีนมีพวงมาลัยมีเบาะนะครับ นี่แล้วก็ภายในเขาจะเป็นภายในแบบ two-tone ก็คือเป็น สีครีมกับสีดำนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นหลายๆคันก็จะเป็นภายในอีกสีนึงคือเป็นสีดำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ2,500นี่เก็บครบหมดเลย
ใช่ครับ2,500ครับ
สวยมาก
ลูกค้าเพิ่งเอาไปทำมาครับก็ที่แรกเป็นพี่น้องกันด้วยสองคันนี้
อ๋อสองคันนี้พี่น้องกัน
ใช่เป็นพี่น้องกันเลย ก็รถก็จะสไตล์คล้ายๆกัน
เขาทำห้องเครื่องที่ไหนมาพี่
ไม่แน่ใจอะพี่แต่เขาทำที่เดียวกันด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจ
อ๋อแต่สวยมากคือแบบให้ดูความคลีนความเนียนแล้วก็ตัวท่อนี่คือเป็นท่อดัดนะครับหม้อน้ำมีการย่นให้มันเตี้ยลง เรียบร้อยมาก สวยจัด นะครับนี่แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้ผมอะสงสัยมากเลยคันนี้เขาเป็นรถแข่งหรือเปล่า
รถใช้งานครับ
รถใช้งานและอันเนี้ย
ไม่ได้ใช้หรอกจอดวิ่ง20,000 โลเองใช่รถมา
เน้นเป็นรถโชว์
ใช่ครับ
นี่เขามีถุงเขาเรียกว่าอะไรอะร่ม จริงๆไอ้ถุงร่มเนี่ยมันใช้กับรถแดก
ใช่ครับ
แล้วใช้ไว้ช่วยเบรกแต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเอาของจริงของถุงร่มมาใส่หรือว่าเป็นพ็อป
ไม่แน่ใจอะพี่เพิ่งเอาไปใส่มานี่ผมก็ไม่แน่ใจใช่แต่ว่าไม่ได้ใช้หรอก
อ๋อแต่ผมว่า
ใช้ไม่ได้
ผมว่ามันน่าจะเป็นพ็อปนะแต่เนี่ยเขาทำจุดยึดเห็นป่ะทำจุดยึดใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นี่ โคตรเท่และคันนี้ระบบถุงลมเหมือนกันกับคันนู้นไหม
เหมือนกันครับแต่ว่าข้างหน้าไม่มีถุงลมครับ
อ๋อทำข้างหลัง
ใช่
แล้วก็แบบเดียวกันเลยคือซ่อนไว้ด้านใต้หมดเลย
เหมือนกันเลย ใช่ครับเหมือนกันเลย ข้างล่าง
ถ้าซ่อนด้านใต้แบบนี้งบอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ของผมซ่อนได้ทุกอันครับมันจะต่างกันแค่ขาถุงลมครับว่าจะไว้ที่แหนบหรือว่าจะไว้ที่เพลาไงครับ
อ๋อตะกี้ถ้าเกิดเป็นคันนี้ไว้ที่เพลา
ใช่ครับ
ถูกป่ะแล้วก็ถ้าเกิดไว้ที่แหนบคือไว้ใต้แหนบ
มัน ใช่ครับไว้ที่แหนบเลยไว้ด้านหน้าครับ
ครับ และอันไหนแพงกว่ากัน
อันนี้แพงกว่า
ไว้แบบ
เพลา
ที่เพลาแพงกว่า
ใช่ครับ
เพราะมันต้องสร้างชุดรับที่ตัวเพลาขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเพราะมันค่อนข้างจะละเอียดกว่าครับเพราะว่าของผมมันไม่เชื่อมตัวรถด้วยไม่เชื่อมไม่เจาะเลยเป็นชุดยึดคือว่าใส่ขันน็อตล็อกได้เลย
ครับ แล้ววันดีคืนดีถ้าสมมติอยากที่จะถอดออกก็ถอดออกได้เลย
เขาถอดได้เลยไม่ใช่ครับไม่มีรูไม่มีรอยเชื่อมไม่มีอะไรเลย
อันนี้เราก็ต้องค่อยๆคิดออกแบบมันขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เชื่อมง่ายกว่าถูกปะ
ทำไม เชื่อมง่ายกว่าเยอะเลยไวด้วย
แต่ทำกลับไม่ได้
มันทำกับมันใช้เวลานานแล้วมันก็แบบต้องจัดต้องเจียร์ต้องอะไรเงี้ยครับ
อาจจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้คือเป็นข้อดีของเขานะคือถ้าใครอ่ะวันนี้กระแสมันมา
ครับ
แล้วเราอยากที่จะทำเราก็ทำตามกระแสวันอนาคตกระแสไม่มีเราอยากทำกลับเดิมเรากลับเดิมได้
ใช่ ก็ได้ใช่ครับไม่เสียหาย
ไม่เสียหายด้วยอันนี้คือข้อดีมากเลยอะแล้วก็คันนี้มีเก็บห้องเครื่องทำอะไรไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวไปดูกันเอ้ยนี่อันนี้ล้ออันนี้เป็นล้อตัวเดียวกันปะ
ทางนี้ก็มีเหมือนกัน ตัวนี้เป็น V Series ครับอันนั้นเป็น V3
นี่เป็น V Series ก้านจะเป็นลักษณะของก้านแบบก้านไวๆแล้วก็คันนี้มีการเปลี่ยนเบรกมาด้วยข้างหลังก็เป็นดิสเหมือนกันคันนู้นก็เปลี่ยนนะคันนู้นก็เปลี่ยน
คนละตัว ขาตั้ง
อันนี้เบรกทำที่พี่ปะ
ครับใช่ครับใช่
อันนี้เป็นเบรกอะไรพี่
เป็นเบรก 5UZ ครับ
อันนี้เป็น 5U นะครับแล้วข้างหลังอ่ะ
หน้าหลังเลย เหมือนกันครับ 5UZ เหมือนกัน
อ๋อก็คือเป็นของตัวชุด 5U เลย
ใช่ครับ
สามารถเอามาทำโลโก้ทำอะไรอย่างนี้ได้
ได้ครับต้องสั่งทำได้
สีก็ทำได้
ครับ
นี่อันนี้คือเป็นโลโก้ที่เป็นเอเลดนะครับนี่แล้วคันนี้เป็น 1.9 โบคู่ด้วยสองคนพี่น้องนี่เขาทำอะไรพี่
ใช่ เป็นสวนนะไม่รู้เป็น
อ๋อ
สวน ใช่การเกษตรเนี่ยแหละครับเป็น
ก็คือทำไร่ทำสวนนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่อันนี้ก็คงไม่ได้ใช้เข้าสวนแน่นอนเอาไว้โชว์นะครับผมเห็นแวบๆอันนี้เจ้าของปะ
ใช่ ไอ้เจ้าของคันนู้นครับ
นี่สวัสดีครับพี่
<laughs>
เจ้าของชื่ออะไร
พี่อ้ำครับพี่อ้ำ
พี่อ้ำ นะครับนี่เจ้าของเลยพี่อ้ำนะครับติดตามพี่ได้ที่ไหนถ้าเกิดใครอยากจะติดตาม
ในเฟซครับ
ชื่ออะไรพี่
ชื่อเฟซไปเถอะคนสวยเดี๋ยวคนรวยรอนานครับ
ผมไม่ทวนนะเดี๋ยวกลัวไม่เหมือนเดิม <laughs> นะครับโอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
นี่ก็วันนี้เจ้าของรถนะครับต้องขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยอุตส่าห์พามาให้เรารีวิวแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูคันนี้ทำอะไรพี่
คันนี้ก็ step ทั่วไปที่ทำบ่อยๆก็มีพวกแปลงดุมวากาซีพับซุ้มจัดทรงครับจะประมาณนี้
โอ้ทำครบเหมือนกันนี่อันนี้คือไม่ได้เป็นถุงลม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เป็นแหนบสดครับ
แหนบสด
ใช่ก็
ทรงนี้เลย
ประมาณนี้
นะครับตรงนี้มาจากน้ากมลด้วยนะครับน่าจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมาแล้วก็คันนี้เป็นรถคอก
ใช่ครับ
รถคอกก็มี
นี่ครับ
จริงๆเราทำทุกแบบเลยที่ขอให้เป็นช่วงล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าสมมติรถผมเป็นออฟโรดเข้ามาทำไหม
เอารถผมไม่ได้ทำแต่รถเตี้ย
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดไม่ได้ลอง
แต่ รถเตี้ยนี่คือเตี้ยจัดเลยนะ
ยังไม่
นี่แล้วอันนี้เป็นเพลาลอยด้วย
ใช่ครับ
แล้วเพลาลอยพี่ถ้าเกิดว่าเวลาเราทำมาแล้วเนี่ยมันยังบรรทุกได้เหรอ
บรรทุกได้ครับ
บรรทุกได้แค่ไหน
ก็ 4-5 ตันนะครับลูกค้าบรรทุกอยู่ขับรถ
ไม่มีข้อเสียอะไรเลยมีข้อเสียอะไรไหม
ข้อเสียไม่เจอนะพี่ เพราะว่าคันนี้ก็ใช้ถุงลมกับแหนบร่วมกันด้วย
ครับ
ถ้าเราบรรทุกแค่ตัน2ตันหรือวิ่งรถเปล่าเราก็จะใช้ถุงลมแต่ถ้าเราบรรทุกปุ๊บเราก็จะปล่อยเอาเหล็กก็ไปรองที่แหนบแล้วก็ปล่อยรถ ใช้แหนบแทน
อ๋อก็แค่นั้น แล้วเราทำที่เป็น step เนี้ยไปเยอะหรือยังสำหรับคันนี้
ไม่เยอะครับเพิ่งมาทำหน้าทุเรียนเนี่ยครับ
ก็เท่ากับ
ที่แรกใช่เพราะว่าผมไม่เคยทำแล้วผมก็แล้วผมก็ไม่ได้ลองผมจะลองแค่แบบแนวพวกนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็ไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวทำไปแล้วมันไม่ดีแล้วพวกบอกทำให้หน่อยโอเคก็ทำปุ๊บแล้วมันดีเขาก็เลยบอกต่อ
ครับ อ๋อง่ายๆคือปกติอะของเก่าเราทำเพราะเราทำรถเราก่อน
ใช่ครับ
แต่เนี้ยเราไม่มีรถเราที่บรรทุก
ใช่ใช่ครับ
แต่ลูกค้าอยากทำ
ใช่ครับ
เราก็เลยตามใจผ่านมาหลายเดือนยังพี่กับการที่ทำรถคันแรกไป
รถข้อเหรอครับ
ใช่รถที่เป็นบรรทุกแบบเนี้ย
อ๋อก็
คันแรกทำไปนานยัง
ทำไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วมั้งเป็นทุเรียนใช่ครับเป็นถุงลม
2 เดือนที่แล้ว วันนี้เราก็ได้ติดตามผลงานว่าเขาไปใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไง
ใช้ละปกติครับที่แรกคันนั้นเขาใส่ถุงลมกับผมอยู่แล้วเขาบอกว่าถึงหน้าทุเรียนแล้วเขาต้องใช้รถบรรทุกโอเคเขาก็เอารถกลับมา ไล่แหนบแล้วก็เอาไปใช้งานใหม่แล้วหมดหน้าเขาก็มาถอดอีกอะไรประมาณนี้
แล้วสมมติถ้าเราใส่ถุงลมแล้วเราบรรทุกเลยได้ไหม
มันจะได้แค่ประมาณตันกว่าๆครับ
อ๋อ
ใช่มันอยู่ที่ถุงลมด้วยครับ
คือ ง่ายๆเลยถ้าเกิดใช้ถุงลมแนะนำให้บรรทุกแบบน้อยลง
ใช่ครับ
สักประมาณหลักตันน่ะได้แต่สมมติถ้ามันเยอะ
ใช่ครับ
มันก็ห่วงว่าถุงลมจะรับไหวหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่มันส่วนมากจะกดลมไม่ขึ้นมากกว่าเพราะว่าถุงลมที่ใส่ไปอ่ะมันไม่ใช่บรรทุกครับมันจะค่อนข้างจะนิ่ม
คือแรงดันมันไม่พอที่จะดันให้ถุงลมอ่ะมันขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็แค่นั้นเองจริงๆ
ขนาดมันด้วยผ้าใบมันด้วยมันไม่เหมาะครับบรรทุกก็คือโอเคถุงลมบรรทุกก็มีอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่บรรทุกใช้งานก็มีอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่คือต้องเลือกถ้าอยากที่จะบรรทุกจริงแล้วอยากจะใช้ถุงลมก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบเพราะว่า
ใช่เลือกให้ถูกใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆรถถ้ากดคนติดตามหรือว่ารู้ในเรื่องของช่วงล่างรถยนต์จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
รถ10ล้อรถบัส
ใช่ครับ
เขาเป็นถุงลม
ใช่ครับ
เขาเป็นมาก่อนเราอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสไตล์ของรถคอกนะครับเนี่ยลูกค้ามีเยอะมากทำทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นโหลดเฉยๆเปลี่ยนอะไรนะย้ายเต้ารับแหนบ
แหนบ ใช่ครับ
นะครับเพื่อให้มันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยทำหมดนี่แล้วโช้คก็มีหลากหลายให้เลือกมากๆนะครับข้างในที่เราไปเห็นแล้วมีทั้ง Profender มีทั้งของอะไรอีก
โปรพัทซูเปอร์เจ
ครับ
วินเนอร์ประมาณนี้
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าเลือก
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากที่เราทำช่วงล่างแล้วที่ร้านเรามีอะไรบ้าง
นอกจากช่วงล่างแล้วครับ
ครับ
แนวไหนพี่พวกล้อพวกยางอะไรเงี้ยมีครบหมดเลยที
ล้อยาง่เน้นยี่ห้ออะไร
มี Not One Good Light Landel D2 แล้วก็ถ้าล้อจะเป็นพวกแบรนด์ไทยครับ BS D2 เลนโซ่อะไรเงี้ยครับเยอะค่อนข้างเยอะ
ครับ เอาง่ายๆอยากได้อะไรก็มาทักถาม
ใช่ครับ
เบร
มี
กมี ล้อมียางมีช่วงล่างมีแล้วพวกอุปกรณ์แต่งพวกนี้ทำได้ปะ
ครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำครับลูกค้าไปหามาเอง
เว้นให้คนอื่นเขาทำบ้าง
เพราะผมจะเน้นไปพวกช่วงล่างพวกเบรกอะทุกอย่างเลยครับถ้าเป็นช่วงล่าง
<laughs> นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสายซิ่งแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสของในเรื่องของการจัดทรง
ครับ
แบบนี้มาแล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้ใช้งานได้จริงขับได้จริง
ใช่ครับ
ลูกค้าที่เขาเข้ามาส่วนใหญ่อ่ะเขาชอบอะไรในช่วงล่างของเรา
ผมคิดว่าการใส่ใจแล้วก็บริการหลังการขายครับใช่เพราะว่าผมถ้าผมอยู่ร้านผมก็จะเดินดูเช็คทุกคันไงครับ
เช็คทุกคันเลยนะครับ
ใช่ เช็คทุกคันลองผมเป็นคนลองเองด้วย
ความนุ่มนวล การใช้งานจริงอันนี้พวกนี้เราแบบลองมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับโอเคสำหรับใครอยากที่จะเข้ามาใช้บริการหรือว่าอยากที่จะเข้ามาสอบถามข้อมูลสามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook อาร์ตการยางเกาะโพครับแล้วก็
ครับ
TikTok ชื่อเดียวกันเลยครับอาร์ตการยางเกาะโพเหมือนกัน
TikTok เขาดังดังมากนะครับบอกเลยว่าดังไกลจนถึงมาเลเซียนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ
ครับครับ
นะครับสำหรับใครนะครับที่อยู่แถวไหนก็แล้วแต่แหละเพราะเดี๋ยวนี้มาเดินทางมาได้นะครับสนใจสเต็ปแบบนี้นะครับอยากจะสอบถามข้อมูลก็สามารถเข้าไปติดตามสอบถามข้อมูลพี่เขาได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยใครอยากที่จะรีวิวอู่หรือว่าอยากที่จะรีวิวรถนะครับตอนนี้ผมมีพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟซ่าแล้วนะครับใครอยากรีวิวก็ทักเข้ามาเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟซ่าวิ่งไปนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ครับพี่